ครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนชาวเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่องเกษตรซอฟสวนสวยนะครับมีเมนูมาแนะนำครับนี่นะครับ ยำมะม่วงนะครับ เป็น ยำมะม่วงที่ หน้าตาน่าทานมากนะครับเป็น แต่งด้วยผักสลัดเรตตุก้านะครับที่ปลูกเองนะครับ เขียวน่าทานมากครับ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับมาครับพี่น้อง นี่ครับ มาดูเขาจะอร่อยขนาดไหนนะครับ โอ้ไปก่อนครับ ตัวนี้เอามาแต่งให้สวยงามเฉยๆนะครับ นี่ครับ นะครับสัก คำแรกคำแรกครับคำแรก คำแรกครับ นี่ครับ ยั่วๆอ้ามเข้าปากไปครับลงท้องไปเลยอร่อยมาก กลิ่นหอมสุดยอด ทำด้วยผักครับเข้าปากไปครับ เคี้ยวอร่อยหวานกรอบ เยี่ยม สุดยอดครับ นะครับพี่น้อง ลุยครับลุย น้ำลายไหล อร่อยมาก คำที่สองเข้าไปเข้าปากไปครับ อร่อย อร่อยมากครับ สุดยอดแนะนำเลยครับเมนูนี้ลองทำทานกันดูครับ ผักสลัด ปลูกเองด้วยครับ ปลอดภัย 1,000,000% ครับ ครับ คำที่สาม เข้าปากไปครับอ้าว อร่อย เน้นผักครับเน้นผักนี่นะครับ จะไม่มียางนะครับผักนี่ผมจะรดเช้าเที่ยงเย็นนะครับ รดไม่ต้องมากครับรดพอให้ดินชุ่มครับ นี่ครับ คำใหญ่ๆครับคำนี้ คำใหญ่ๆครับ ครับ เข้าปากไปอ้อม อร่อย ไม่อยากจะ สุดยอด อร่อยมากครับพี่น้อง ยั่วน้ำลายไหล ยั่วท่านผู้ชมครับน้ำลายไหล หอมนี่ครับ ลองทำทานกันดูนะครับอร่อยมากนะครับเมนูนี้ ยำมะม่วงผักสลัดนะครับ เยี่ยม ฝากกดติดตามด้วยนะครับด้านล่างกดไลค์กดแชร์ไปครับเป็นการ ให้กำลังใจช่องผมครับ คลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ